สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ สูตรสองเซียนนะคะ เขาว่าเขาก็ลองเขาไปดูย้อนหลังนะคะ เด่นมานะคะเด่นหนึ่งและหกมานะจ๊ะ สองเซียนนะคะอ่ะมาดูงวดนี้นะคะสองเซียนให้แปดและเก้านะจ๊ะ อ่ะ เซียนกลางดงให้แปดเพิ่นให้มาห้าแปดหนึ่งสองห้าแปดนะคะ อ่าส่วน เซียน คุณหลานนะคะให้มาหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเฮากะลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะจ๊ะท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเรานะคะใช้ วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะเมื่อกับสั้นๆอ่ะ ชุดสามตัวนะคะเพื่อนให้มาชุดสามตัวนะคะเราก็เอ่อ ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบที่เซียนจับก็ลองไปจับดูนะคะท่านผู้ชมคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามสองเซียนนะคะ